I'll be back.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้คือ Scoop The Terminator กันนะครับ ในคลิปนี้เป็นการพูดถึงความส่วนตัวที่มีต่อตัวละครในหนังมากกว่านะครับ เพราะว่าผมเคยทำจบประวัติเกี่ยว T หนึ่งพันมาแล้วซึ่งมันโดนลิขสิทธิ์ไปนะครับ แก้ไงมันก็โดนลิขสิทธิ์อยู่ดีนะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ก็เลยกล่าวว่าเหมือนเป็นการสรุปเพราะคลิปนั้นผมก็ยังลงอยู่นะครับ แต่คลิปนี้เป็นการเหมือนสรุปความส่วนตัวว่าทำไม T หนึ่งพัน ถึงเป็นคนเหล็กที่น่ากลัวที่สุด ก่อนพูดถึง T หนึ่งพัน ผมโปรโมทช่องใหม่อีกเช่นเคยนะครับผมทำช่องเมกะอนิมา ช่องเราเก็บสัตว์หายากสัตว์ใกล้สูญพันธุ์สัตว์แปลกสัตว์อันตรายรวมถึงฉลาม ก็เป็นสัตว์โลกแปลกๆนอกสัตว์หายากนะครับ อย่างคลิปล่าสุดไปเนี่ยก็เป็นฉลามหัวค้อน Bonnet Head Shark เป็นในสายพันธุ์ฉลามหัวค้อนที่มีหัวค่อนจะแคบมากนะครับ และก็เป็นฉลามไม่กี่ชนิดน่าจะชิ้นเดียวมั้งที่กินพืชด้วยนะ คือนอกจากกินเนื้อเนี่ยตอนมันเกิดใหม่ๆเนี่ย ช่วงชีวิตของมันช่วงแรกเนี่ยมันจะกินพืชมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกหญ้าทะเลทรายทะเลนะครับ เรียกว่ามันแทบจะเป็นสัตว์กินพืชอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ ลิงก์ก็ช่อง description ด้านล่าง ถ้าเกิดใครสนใจก็ลืมกด subscribe และก็ลืมกดกระดิ่งทั้งช่องนี้แล้วก็ช่องนู้นเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่ะกลับมาเนาะโดยคลิปนี้เนี่ย เราจะไม่ได้พูดถึงความเก่งกาจของ T หนึ่งพัน เท่านั้น เพราะแน่นอนว่าโคเล็กภาคใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมี Terminator ที่เขาแต่งออกมาให้ดูเก่งกว่า T หนึ่งพัน แต่ผมจะพูดถึงในแง่ของ presentation ก็คือการนำเสนอตัวละครว่าตัวละครเนี่ย มันน่ากลัวแค่ไหน ไม่ใช่แค่ความสามารถด้านอาวุธอย่างเดียวนะครับ เราจะเห็นว่า T หนึ่งพัน เนี่ยมันก็จะมี สองสาม ตัวในหนังเนาะ ถ้าเรารวมซีรีส์ด้วยนะครับ แต่คราวนี้ T หนึ่งพัน ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือ T หนึ่งพัน ใน Terminator ทู Judgment Day ก็คือคนเหล็กภาคสอง แน่นอนหนังใหญ่เนี่ยมันก็จะมี T หนึ่งพัน อีกตัวหนึ่งนั่นคือ T หนึ่งพัน ของเวอร์ชันภาค Genisys ซึ่งถือว่าผมก็โอเคกับ T หนึ่งพัน ใน Genisys นะครับ การแสดงของนักแสดงเกาหลีที่ผมอ่านชื่อเขาไม่ออกนะครับ อะไรบิวฮุนลีถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ก็ถือว่าเขาเล่นได้ดีนะครับ แต่แม้ก็จะโผล่มานิดนึงก็ตาม แน่นอน T หนึ่งพัน ก็เป็น Terminator ที่ส่งมาฆ่าจอห์นคอนเนอร์ตอนที่เขายังเด็กนะครับ แน่นอนว่ากลุ่มต่อต้านเนี่ยจะส่งแบบคนแบบไครส์ไปก็สู้ T หนึ่งพัน ไม่ได้เนาะ ดังนั้นก็ต้องส่งผู้พิทักษ์นั่นคือ T แปดร้อย ก็คือลุงบ๊อบที่เป็น T แปดร้อย Skynet ที่โดน reprogram นะครับ เราจะว่า T หนึ่งพัน นั้นอัปเกรดจาก T แปดร้อย มาก และรุ่น Advanced Prototype ก็คือเป็น มันไม่ใช่รุ่นผลิตจำนวนมากนะครับ เป็นรุ่น Skynet เนี่ยผลิตจำนวนจำกัดนะครับ แม้แต่ Skynet ก็ยังกลัว T หนึ่งพัน แหวงกัดเลยคิดดู เราจะว่า T หนึ่งพัน นั้นต่างจากรุ่นเก่าๆสิ้นเชิงด้วยความที่ร่างกายของมันนั้นเป็นโลหะเหลวนะครับ ซึ่งก็ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถรักษาตัวเองจากปืนได้เนาะ สามารถเข้าช่องแคบได้แบบนั้นนะครับ แล้วรวมถึงความสามารถการ mimetic polyalloy ก็คือความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างได้ตามสิ่งที่มันสัมผัสนะครับ แต่ต้องมีขนาดใกล้เคียงกัน และมันสามารถแปลงร่างเป็นปืนได้ คือมันสามารถแปลงร่างเป็นเครื่องกลที่มีกลไกซับซ้อน อย่างมากคือเป็นได้แค่มีดนะครับ แต่ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะครับ แน่นอนเห็นว่าในหนังเนี่ย ด้วยความมันเรท อาร์ เนี่ยเจมส์คาเมรอนก็จัดเต็มถึงความรุนแรงนะครับเราเห็นถึงความสามารถของ T หนึ่งพัน ว่าเออเขาสามารถวิ่งไล่มอไซค์ของจอห์นคอนเนอร์ได้เกือบทันนะครับรวมถึงตอนปลอมเป็นเจเนลแม่เลี้ยงจอห์นคอนเนอร์เราเห็นว่าเขาสามารถตีเนียนปลอมเป็นแม่ได้ถึงแม้เขาอาจจะไม่รู้ว่าแม่ของจอห์นคอนเนอร์แม่เลี้ยงจอห์นคอนเนอร์ใส่ยังไงนะครับ และจุดที่ผมชอบอย่างหนึ่งของ T หนึ่งพัน คือแกอัปเกรดหลายอย่างแน่นอนความเป็น Terminator คือสังหารแกสังหารแต่ไม่ปราณีรวมถึง การเป็น Infiltrator ที่พัฒนาขึ้นเยอะนะครับ Infiltrator ก็คือหุ่นแทรกซึมเนาะ และเจว่ารุ่นเก่าเนี่ยอาร์โน T แปดร้อยเนี่ย จริงอยู่ว่าหน้าตาแกก็คือเหมือนมนุษย์แต่ว่าแกโตใหญ่มาก ทำให้มันจุดสังเกตได้ง่ายและการที่แกเนี่ยพูดด้วยเสียง monotone เนาะคือถึงแม้คนอาจจะไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่แต่เห็นว่าแกจะดูแปลกๆจากคนทั่วไปนะครับแต่ที่ หนึ่งพัน เนี่ยเราจะเห็นว่าพอแกปลอมเป็นตำรวจปุ๊บ ปกติแกทำหน้านิ่งๆใช่ไหม แต่เวลาเมื่อเจอคนอื่นเวลาถามข้อมูลในฐานะตำรวจเนี่ย เขาก็จะทำสีหน้าเป็นมิตรนะครับให้เห็นว่าเออเขามีความสามารถในการแทรกซึมได้ดีแค่ไหนนะครับ และดูรุ่นใหม่กว่าอย่างหุ่นยนต์ ที เอ็กซ์ ในภาคสามเนาะ ในหนังเขาชูโรงว่า ที เอ็กซ์ นั้นอัปเกรดกว่า T หนึ่งพัน เยอะเราจะเห็นในเวอร์ชัน comic ว่า เธอมีอาวุธไงที่สามารถกำจัด T หนึ่งพัน ได้ในการยิงครั้งเดียวเป็นพลาสมาพิเศษเนาะแต่ในแง่โดยรวมการต่อสู้ในยุคปัจจุบันเนี่ย คือไม่นับว่า Terminator ตีกับ Terminator กันเองอะอย่างที่บอกการแทรกซึมของ ที เอ็กซ์ นั้นค่อนข้างไม่เนียนเมื่อเทียบกับ T หนึ่งพัน ดูไม่ค่อยดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อะ ทั้งที่มารุ่นใหม่กว่านะ เราเห็นว่าตอนเธอเจอกับตำรวจเนี่ยเธอทำสีหน้าดูแบบดูโคดูเย็นชามากนะครับ คือดูก็รู้ว่าเป็น Terminator เนาะเราเห็นว่าหุ่น ที เอ็กซ์ นั้นแทบไม่แสดงอารมณ์อะไรเลยเวลาแทรกซึมคนอื่นนะครับขนาดตอนปลอมเป็นอะไรคู่หมั้นของแคทเธอรีนบูสเตอร์ ก็ทำสีหน้ายิ้มยิ้มแบบชั่วร้ายอ่ะยิ้มแบบเย็นชาแบบนั้นนะครับหรือว่าเป็นการตีเนียนแบบที่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าในแง่ของความหุ่นแทรกซึมมา ที เอ็กซ์ ยังด้อยกว่า T หนึ่งพัน เยอะนะครับถ้าไม่นับว่าอาวุธเธอเยอะกว่าเรื่องที่บอกจุดเด่นของ T หนึ่งพัน คือแกเข้าไปในช่องแคบได้ปลอมเป็นพื้นได้ ทะลุผ่านกรงได้ทะลุกำแพงกระจกได้แต่ ที เอ็กซ์ ที่ความที่เธอเนี่ยเป็นลูกผสมระหว่าง Endoskeleton กับโลหะเหลวแต่ main หลักที่ควบคุมคือ Endoskeleton เราเห็นว่าตอนท้ายให้โดนเฮลิคอปเตอร์ทับเนี่ยเธอก็ออกไปไหนไม่ได้เธอก็ต้องสละขาตัวเองสองข้างนะครับถ้าเกิดเป็น T หนึ่งพันนะมันคงเหลวเยิ้มออกมาแบบสบายๆนะครับเรียกว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับแถมที่สำคัญเธอโดนระเบิดที่เป็นระเบิดไอเซลล์พลังงานของอาร์โนเจาะปากปุ๊บเธอตายนะครับถ้าเกิดเป็น T หนึ่งพันเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอเซลล์พลังงานเนี่ย จะสามารถสร้างความเสียหายถึงพันมากแค่ไหน แต่ผมคิดว่า T หนึ่งพันก็คงจะกระจายไปหลายส่วนแล้วก็มารวมใหม่ได้ แต่อาจจะเป็นปัญหาในระบบแหละเหมือนกับตอนที่ตอนท้ายภาคสองที่เจอโลหะเหลวเนาะแต่ผมคิดว่า มันก็ยังไม่สามารถฆ่า T หนึ่งพัน ได้ดีถ้าเกิดอาโนใช้เซลล์พลังงานนะครับเราจะว่า ที เอ็กซ์ นั้นมีจุดอ่อนเยอะกว่านะทั้งที่ ที เอ็กซ์ นั้นมีอาวุธมากกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงหุ่นแทรกซึมเนี่ยอันนี้ขอพูดถึง Skynet ก่อนนะครับไอ้พวก Legion ของ Dark Fate ไปทีหลังก็จะมี Skynet ที่กลายเป็น Genisys นั่นคือ T สามพัน ก็คือตัวจอคอนเนอร์นะครับเราจะว่ามันมี Terminator ที่เอาร่างกายมนุษย์เนี่ยดัดแปลงจนกลายเป็น Terminator สมบูรณ์เนาะคือตัว T สามพันจอคอนเนอร์เราเห็นว่าเขานั้นเป็น Infiltrator ที่สมบูรณ์แบบมากด้วยความที่เขาเอาบุคลิกดั้งเดิมของจอคอนเนอร์มาใช้เนาะ ดังนั้นแกจึงแบบเออเข้าสังคมดูตีเนียนกับผู้คนได้ดีนะครับแต่ แก balance ได้ห่วยมาก เพราะ T หนึ่งพัน แก balance ดีระหว่างความเป็น Infiltrator และก็ Terminator เป็นหุ่นสังหารด้วยหุ่นแทรกซึมด้วย แต่จอห์นคอนเนอร์ที่สำคัญนะสอบตกจากการเป็น Terminator อย่างมาก ด้วยความที่แกได้บุคลิกกับคนมากเกินไปทำให้ความบุกสังหารแกเนี่ยไม่มีเลยอ่ะเพราะแกจะโม้ตลอดนะครับ แกจะพูดมากเหลือเกินนะครับ ก็บอกเข้าใจว่าคาริสกับซาร่าเนี่ยเป็นพ่อแม่ของเขา แต่ในเมื่อเขาบอกเองว่าไม่มีอะไรผูกพันกันแล้ว และทั้งสองคนก็ปฏิเสธที่จะร่วมมือกับจอห์นคอนเนอร์ เขาก็น่าจะฆ่าเลยแบบนั้นนะอันนี้คือแบบพูดคุยพูดถึงความหลังบ้าง บอกว่ามนุษย์ก็เป็นแบบนี้แหละ ต่อให้มีกระสุนทั้งโลกก็ฆ่าฉันไม่ได้นะครับ คือโม้ยาวจนอาโนมาช่วยนะครับ คือปกติเคยเห็น Terminator โม้ขนาดนี้ตอนต่อสู้ด้วยเหรอวะ มันเลยเสียความเป็น Terminator หมดเลยไง แน่นอน T หนึ่งพัน ของ Judgment Day ก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์แบบนะครับ เราเห็นตอนท้ายว่าเขาไม่ได้ฆ่าซาร่าคอนเนอร์ ซึ่งเป็นช็อตที่ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไม T หนึ่งพัน ถึงไม่ฆ่า ก็ดูเหมือนเขาให้ซาร่าเรียกจอห์นประมาณว่าคงขี้เกียจตามล่าจอห์นน่ะ ด้วยความที่ร่างกายเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์กลับมาสมบูรณ์แล้วเนาะ เขาไม่สามารถวิ่งได้แล้ว คงกะว่าให้ซาร่าเนี่ยตะโกนเรียกจอห์นให้จอห์นมาหาเองนะครับ อันนี้เป็นการคาดเดาเนาะ เพราะปกติ Terminator แกฆ่าทุกคนที่ขวางทาง และซาร่าคอนเนอร์ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของ Terminator เช่นกันนะครับ เป้าหมายต้องฆ่าเนาะ ก็เป็นจุด nitpick จุดแบบด้อยจุดเดียวของ T หนึ่งพัน ในคนเหล็กภาคสองนะครับ แน่นอนถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่หน่อยรุ่น re-timeline ของ Legion เนี่ย ตัว Rev ไนน์ ก็เป็น Infiltrator ที่ดีเนาะ เราจะว่าแกก็ยิ้มสมบูรณ์แบบแบบตีเนียนชาวบ้านได้เล่นมุกได้อะไรแบบนั้นนะครับ แถมความสามารถการแยกร่างกายระหว่างโลหะเหลวกับตัว endoskeleton ก็สะดวกดีด้วยเนาะ เพราะเหมือนเป็น T หนึ่งพัน combo กับ T แปดร้อย นะครับ และร่างกายก็ดูเคลื่อนไหวได้ไวกว่านะครับ หลายคนก็จะคิดว่าเอ้ย Rev ไนน์ เนี่ยน่าจะดูมีประสิทธิภาพมากกว่า T หนึ่งพัน แต่สำหรับผมอะถ้าเกิดแยกโลหะเหลวกับหุ่น skeleton ไปเลยเนี่ย จะเห็นว่าส่วนโลหะเหลวของ Rev ไนน์ เนี่ยจะดูอ่อนกว่า T หนึ่งพัน ด้วยซ้ำอะ เพราะ T หนึ่งพัน เนี่ยมันจะเป็นโลหะเหลวที่ดูเป็นกลุ่มก้อนที่ดูมวลมันจะดูแข็งแกร่งกว่า ในขณะที่ Rev ไนน์ เนี่ยโลหะเหลวสีดำของมันเนี่ยถ้าโดนระเบิดนิดหน่อยนี่คือมันกระจายเละเลยนะทำให้คิดว่ายิ่งมวลน้อยเนี่ยทำให้มันยิ่งถูกทำลายด้วยความร้อนได้ง่ายนะครับ และอย่างถ้าไม่นับไอ้ความแข็งแกร่งของตัวโลหะเหลวเนี่ยอีกส่วนนี้สำคัญมากสุดคือการแสดง แน่นอนการทำหนังเนี่ยนอกจากเราจะสร้างตัวละครที่เป็นตัวร้ายที่แบบมีความสามารถสุดเก่งสุดโกงเนี่ยความสามารถที่เขาเขียนบทให้มาเนี่ยการแสดงของตัวละครที่จะมาสวมบทเป็นตัวร้ายเนี่ยก็สำคัญเช่นกันนะครับ แน่นอนผมขอยกเครดิตทั้งหมดให้โรเบิร์ตแพทริกในบท T หนึ่งพัน เรียกว่าเป็นบทที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลยมั้ง ซึ่งเมื่อเทียบกับคนที่เล่นเป็นตัวร้ายใน Terminator เนี่ยผมชอบสองคนก็คืออ่ะตัวอาร์โนในคนเหล็กภาคแรกเออเขาเล่นเป็น Terminator น่ากลัวเขาแบบ born to play เป็น Terminator นะครับ แล้วก็ตัวโรเบิร์ตแพทริกเนี่ยแหละส่วนคนอื่นคริสติน่าโลเคนเธอก็เล่นเป็น ที เอ็กซ์ ได้ดีนะครับ แต่ที่บอกว่าบทเธอเนี่ย เธอเล่นเป็น Terminator ที่ดูอัปเกรดขึ้น เธอก็ต้องมีการแสดง layer ทั้งตัวละครหลากหลายกว่าเนาะมีการแสดงอารมณ์ในการ Infiltrator แต่แสดงเหมือนบทมาปูให้เธอแบบหน้าโคเย็นชาไล่ฆ่าแบบนั้นนะครับ ภาค สี่ มันเป็น ซี จี อาร์โนเนาะก็เลยไม่นับนะครับ ส่วน Genisys อย่างที่บอกว่าจอห์นคอนเนอร์ที่สำคัญเขาเน้นการแสดงแบบจอห์นคอนเนอร์มากกว่านะครับ ดังนั้นเราจึงไม่รู้สึกว่าเขาน่ากลัวอะไรนะครับที่อย่างนี้คือเขาพูดมากด้วย ส่วนเกเบรียลลูน่าแกก็เล่นได้ดีนะครับเออเวลาแกทำหน้าโหดแบบตัวเลฟไนตัวร้ายเนี่ยแกก็ทำหน้านิ่งได้ดูโหดดีแต่สำหรับผมแกยังดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่เมื่อเทียบกับการแสดงตีหน้านิ่งของโรเบิร์ตแพทริกนะครับเรียกว่าก่อนที่เขาจะเล่นเป็น T หนึ่งพันเนี่ยเขาเล่นเป็นตัวประกอบด็อกดอยใน Die Hard สองอ่ะที่โดนจอห์นแมคเคลนฆ่าเอาง่ายๆนะครับคือแบบจากบทด็อกดอยแบบนั้นน่ะ เขามา cast บท T หนึ่งพันนะครับเรียกได้ว่าตอนเขามา casting เนี่ยถ้าเอาผู้กำกับกับคน cast กลัวกลัวแววตาของโรเบิร์ตแพทริกนะครับ เราเห็นว่าเขาค่อนข้างทุ่มเทกับหวัง T หนึ่งพันไม่นะ แน่นอนเขากับลินดาแฮมิลตันเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนการใช้ปืนเนาะแล้วเดี๋ยวยุคนั้นเนี่ยมันไม่ได้มี ซี จี ที่แบบตัวละครวิ่งกันนะ ซี จี เนาะเราเห็นว่าฉากที่แกตอนไล่ล่าจอห์นคอนเนอร์เนี่ยแกวิ่งจริงนะครับและด้วยความที่เครดิตนักแสดงเนี่ยโรเบิร์ตแพทริกเคยเป็นนักวิ่งมาก่อน เขาวิ่งไล่มอไซค์จอห์นคอนเนอร์ทันแน่นอนจอห์นคอนเนอร์ตอนแกขี่มอไซค์เร็วลงจากรถแกคงซิ่งเร็วไม่ได้แต่ก็เร็วพอที่จะซิ่งหนีคนวิ่งไล่ได้แต่ตัวโรเบิร์ตแพทริกนั้นวิ่งไล่ทันนะครับ จนทีมงานคงคาดการณ์ว่าเอ้ยถ้าเร็วอย่างนี้จอห์นคอนเนอร์ตายนะ <laughs> ฆ่าจอห์นคอนเนอร์ตายนะแต่ที่เจ๋งกว่าเราเจ๋งว่าท่าวิ่งของตัว T หนึ่งพันเนี่ยปกติคนวิ่งก็ต้องแบบเราต้องหายใจเข้าเวลาวิ่งเนาะ แต่ตัวโรเบิร์ตแพทริกเนี่ยก็ต้องฝึกวิ่งไม่หายใจออกทางปากด้วยเพราะปกติเวลาวิ่งเนี่ยเราก็ต้องอ้าปากหน่อยเพื่อ สูดใจเข้าออกเนาะแต่ตัวแพทริกเนี่ยแกก็ต้องวิ่งเพื่อหุบปากเอาไว้ประมาณว่าเป็น Terminator ต้องวิ่งแบบหายใจน้อยที่สุดนะครับวิ่งหน้าตรงอะไรแบบนั้นด้วยเรียกว่าก่อนจะมีท่าวิ่งแบบทอมครูซ Mission Impossible เนี่ยก็มีท่าวิ่งแบบ T หนึ่งพันเนี่ยแหละโรเบิร์ตแพทริกนะครับมันจะมีวิดีโอคลิป YouTube ที่เขาสัมภาษณ์ โรเบิร์ตแพทริกเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยว่าเออรู้สึกยังไงการรับบท T หนึ่งพัน แล้วก็คือแบบไปเยี่ยมชมทัวร์ฉากที่แบบ T หนึ่งพัน ไล่จอห์นคอนเนอร์อะไรแบบนั้นนะครับเราเจอว่าเออแกก็ค่อนข้างทุ่มเทกับบทนะครับแล้วด้วยโครงหน้าตาที่เหมือนเหยื่อแบบมองศัตรูมองเหยื่อแล้วก็ล่าแบบนั้นเนี่ยขนาดตอนใส่แว่นดำอยู่น่ากลัวแล้วผมคิดว่า T หนึ่งพัน เนี่ยเป็น Terminator ที่น่ากลัวที่สุดนะครับประมาณว่าถ้าไม่เจอโรงงานเหล็กหลอมเนี่ยก็ไม่สามารถฆ่ามันได้เนาะหรือเราไม่ได้เตรียมกรดเป็นตันๆเหมือนเจเนซิสเนี่ยเรียกว่าเราก็แทบสู้เลย T หนึ่งพันไม่ได้เลยนะครับ ความสามารถการแทรกซึมความสามารถการแทรกซึมยอดเยี่ยมนะครับการตีเนียนกับผู้คนได้โลหะเหลวทำให้เขาเนี่ยแปลเป็นคนไหนก็ได้ แล้วก็ซึมเข้าไปในสถานที่แคบๆได้เนี่ยสำหรับผม T หนึ่งพัน จึงเป็น Terminator ตัวร้ายผมชอบที่สุดนะครับแนะนำไปดูคลิปที่เขาสัมภาษณ์โรเบิร์ตแพทริกดิจะเห็นว่าบทบาท T หนึ่งพัน นั้นเปลี่ยนชีวิตเขาเลยนะครับตอนแรกแบบจัดดาราที่แบบไม่มีใครรู้จักเนี่ย พอไปได้เป็น T หนึ่งพัน เนี่ยเรียกว่าไปไหนเนี่ยในตอนนั้นทุกคนนี่คือจำเขาได้เฮ้ย นายคนที่เล่นเป็น Terminator ใช่ไหมแบบนั้นนะครับแน่นอนปัจจุบันเขาก็ไม่ใช่ดาราที่แบบว่าเออเปรี้ยงปร้างแบบนั้นเนาะเขาก็ไปเล่นซีรีส์อยู่นะครับแล้วก็โผล่ในหนังปรับปลายนะครับ แต่ก็นับว่าเพราะบทบาทในคนเหล็กภาคสองเนี่ยก็ทำให้เขามีถึงทุกวันนี้ได้นะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดว่า Terminator รุ่นไหนน่ากลัวที่สุดนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เพราะอะไรเนาะ ถ้าใครชอบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะมาตัวทีนกซิล่าเอยลูบี้เอยปัสลิมเอยโดเรมอนพีเตอร์ Terminator คอมไมคอนเคอร์ก็ติดตามได้นะครับ ผมมี Facebook ตัวเคยถามถามในเฟซได้ในทุกไม่สต็อปเท่าไหร่สำหรับวันนี้คือตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ